Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ride to ride, we shall ride to the one day. วู้ไหนๆมันก็ผ่านปีใหม่ไปแล้ว ขอมอบเพลงนี้ให้ปีใหม่ และวันที่ 25 นี้ก็เป็นวันเกิดของแม่ผม ผมขอฝากเพลงนี้ไปให้แม่นะครับ ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงมากๆ ไม่มีไฟเยอะเข้ามาทำร้าย ขอให้มีคนเข้ามาจีบเยอะๆ ขอให้ทำงานมีเงินมีทองเข้ามาในใจ ขอให้มีคนที่รัก ขอให้มีคนที่หลง แต่ว่าขออย่างหนึ่งคืออย่าลืมผมนะ ผมนั้นยังรักแม่เสมอ และแม่นั้นก็เป็นคนที่ดี และฉันก็อยากจะฝากไปถึงแม่อย่างหนึ่งคือ อย่าลืมผมไปกันแล้วกัน เพลงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเพลงนี้ก็จะฝากไปถึงแม่ แม่คือคนที่ผมรักที่สุดในโลก และแม่คือคนที่ทุกคนรักที่สุดในโลก อย่ารักแม่แค่วันเดียว ให้รักแม่ทุกๆวัน แม่คือคนที่ส่งเราเรียน แม่คือคนที่ทำให้เราเติบโต รู้ไหมว่าท้องแม่กว่าจะคลอดมันออกมาได้ มันยาก มันเย็น มันแสน มันเข็ญขนาดไหน ได้โปรดจงจำ ได้โปรดจงเจอ แม่นั้นก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับผม เพราะว่าแม่นั้นเป็นคนที่ผมรักมากที่สุด แม่เป็นคนที่ผมหลงที่สุด แม่เป็นคนที่คลอดผมมาแล้วผมชอบนั่งรถกับแม่มาก ปกติก็นั่งรถไปเที่ยวกับแม่ ขับเรือไปเที่ยวกับแม่ นั่งเรือยอชต์ไปเที่ยวกับแม่ อันนี้หยอกๆเล่น ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก อันนี้มันเป็นเรื่องปลอม แต่เรื่องอื่นๆที่มันจริงยังมีอยู่อีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าว เดี๋ยวไปกล่าว EP 2 โอเค